สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยห้าแล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่ห้าร้อยห้ากันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านนะคะ คุณท่านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หมายเลขค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งวันนี้คุณท่านคุณท่านจะได้รับทั้งหมดสององค์นะคะ หมายเลขหนึ่งได้สององค์ค่ะ หนูเปิดให้กับคุณท่านคู่นะคะ หมายเลขเจ็ดก็เปิดแบ่งปันให้กับคุณท่านคู่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ หรือรายการที่สิบสองนะคะ ก็แบ่งปันให้กับคุณท่านคู่นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยค่ะคุณท่าน นี่นะคะ ก็จะเป็นพระสังกัจจายนะคุณท่านจันลอยของหลวงปู่โตะนะคะ ถ้าเป็นหมายเลขแบบนี้นะคะคุณท่านจะแบ่งปันให้กับคุณท่านคู่นะคะ หมายเลขสิบสี่ค่ะ ก็เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ หรือจะเป็นองค์เดี่ยวนะคุณท่านก็จะเป็นหมายเลขสาม สี่ ห้า หกนะคะสนใจรายการไหนนะคุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้กับคุณท่านฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะท่านพิเศษเลยนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะปิดให้ทันจองให้ทันน้องท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะ หาพระดีๆ พระสวยๆแบบนี้ที่ไหนกันยากแล้วนะคะท่าน ท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะ เป็นพระกุค่ะท่าน องค์นี้จะเป็นพระลีลานะคะ ได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยค่ะ และองค์นี้นะท่านเป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ เป็นพระกุด้วยกันทั้งสององค์เลยนะคะ หากท่านใดสนใจรับคู่นี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบ บาทได้ถึงสององค์นะคะ จองให้ทันนะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะ สวยมากๆค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นได้รับสององค์นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองค่ะ หมายเลขสองวันนี้น้องท่านเป็นเหรียญพระพรหมปัญโยนะคะ หรือหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ องค์นี้นะคะท่านดูหน้าเหรียญนะคะ หน้าเหรียญท่านเต็มชัดนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะท่าน เหรียญหลวงปู่ดูนะคะ พระพรหมปัญโยค่ะ ได้เหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ กรอบแข็งแรงด้วยนะคะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ วัดสแกนะคะ สี่ร้อย บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะ หมายเลขสามวันนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อผางนะคะ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะท่านเนื้ออัลปาก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อผางนะท่านก็น่าเก็บน่าศึกษากันนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้น้องท่านเป็นเหรียญมังกรคู่นะคะหรือเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เนื้อเปียกทองของท่านต่อโค้ดหมายเลขโค้ดกันด้วยนะคะ ท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะองค์นี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ วัดป่าหนองลมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะท่านสี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะหมายเลขห้าวันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกของท่านปีสองห้าสองสามนะคะ นี่ของท่านเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากแล้วค่ะท่านในราคาแบ่งปันนะคะวันนี้นะคะตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีไปแน่นอนค่ะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้ของท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐค่ะเป็นเหรียญรุ่นที่ท่านนั่งชันเข่านะคะเหรียญปีหนึ่งเจ็ดของท่าน หลวงพ่อแดงนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดของท่านวันนี้รายการที่เจ็ดนะคะ ขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะวันนี้ให้ทันน้องท่านแย่งกันให้ทันนะคะหมายเลขเจ็ดวันนี้ค่ะขออนุญาตเปิดคู่เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมทั้งสององค์ค่ะคู่นี้นะคะขอแบ่งปันเลยนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน คู่นี้นะคะหกร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่านนี่ค่ะองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะคู่นี้นะท่านหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะให้ทันนะคะมีเพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้นค่ะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะหลวงพ่อเกษมนะคะปีหนึ่งแปดทั้งคู่เลยค่ะท่านหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ แปดนะคะหมายเลขแปดวันนี้ก็บูชาคู่เขาท่านองค์สององค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จจิตตารดาทั้งคู่ค่ะคู่นี้แบ่งปันเลยนะคะท่านที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะหกร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นพระสมเด็จจิตตรดานะคะ องค์สวยเลยนะคะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะเก็บเนื้อองค์พระให้คงอยู่สภาพสวยสมบูรณ์นะคะท่าน นี่ค่ะสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคู่นี้หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ปิดให้ทันไม่ควรปล่อยให้หลุดกันวันนี้น้องท่านไม่ควรพลาดนะคะนี่ค่ะด้านหลังก็จะเป็นปิดทององค์ลงรักปิดทองเต็มองค์นะคะคู่นี้หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะท่านเป็นเหรียญนะคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านเป็นรุ่นถวายซื้อที่ดินนะคะรุ่นพันพันล้านถวายซื้อที่ดินของท่าน นี่ค่ะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะ ได้เหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รวยเงินโกติล้านนะท่านถวายซื้อที่ดินปีหกหกค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะท่านจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เหรียญนี้นะท่านท่านใดได้ไปนะคะบูชาขึ้นคอได้สวยๆค่ะหน้าเหรียญท่านเต็มนะคะลายเส้นสละสลวยเลยนะท่านลายเส้นคมชัดค่ะ ขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทของท่านพร้อมเลี่ยมเลยนะคะสี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะหมายเลขสิบเอ็ดวันนี้นะคะเป็นวัดท่ากระบือนะท่านพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมเหมือนเช่นกันนะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้าค่ะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ จองให้ทันนะท่านจัดส่งให้ฟรีนะคะราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะสี่ร้อยบาทค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสองค่ะหมายเลขสิบสองนี้เปิดแบ่งปันคู่เช่นกันนะท่านคู่นี้นะคะท่านใดสนใจรับไปเลยนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ วัดโคสิตารามน้องท่านเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ สวยมากๆค่ะหลวงพ่อกวยค่ะ ท่านใดนะคะสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่านแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะสนใจหลายองค์ลดให้แน่นอนของท่านจะได้เป็นลูกค้าประจำกันอีกนะคะ นี่ค่ะหลังเป็นหลังหนุมานนะคะเหรียญเป็นเหรียญอายุวันนะสุขภละค่ะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะหมายเลขสิบสามวันนี้นะคะท่าน ขอปล่อยคู่เช่นกันนะคะหมายเลขสิบสามวันนี้ค่ะเป็นของหลวงปู่โต๊ะค่ะท่าน องค์นี้เป็นพระสังกระจายของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีและจันลอยของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันน้องท่านคู่นี้นะคะแบ่งปันเลยที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่านใดได้รับองค์ไหนไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน นี่ค่ะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะเฉพาะ อี พี นี้ อี พี เดียวเท่านั้นนะคุณท่านไม่มีแล้วนะคะ อี พี สุดท้ายแล้วนะคะที่จะมาปล่อยแบ่งปันนะคะท่านให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญานะคะแบ่งปันช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ค่ะท่านท่านใดว่างนะคะเข้ามารับชมกันได้ค่ะคู่นี้หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้น้องท่านเป็นคู่ของพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะได้รับถึงสององค์ค่ะในราในราคาแบ่งปันคู่นี้ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยน้องท่าน หกร้อยห้าสิบบาทนะคะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะท่าน ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันค่ะวันนี้ท่านใดไวตาถึงนะคะย่อมได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะท่าน นี่ค่ะหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้านะคะคู่นี้นะคะท่านก็แบ่งปันนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเนื้อผงใบลานของท่านเป็นจัมโบ้รุ่นที่สองนิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดนะคะมาพร้อมเหรียญพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตนะคะ คู่นี้นะคะหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ท่านใดจะได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านด้านหลังเป็นหลังยันดวงเต็มองค์นะคะเนื้อปิ้นคราบปิ้นนะท่านด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะหมายเลขสิบหกวันนี้ค่ะท่าน เป็นของหลวงปู่ดูนะคะหรือพระพรหมปัญโยนะคะวัดสะแกจังหวัดศรีอยุธยาของท่าน เป็นเหรียญนะคะเหรียญปีสองห้าสามหนึ่งของท่านมาพร้อมพระพรหมนะคะ คู่นี้แบ่งปันเลยนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่ากันของท่านหกร้อยห้าสิบบาทนะคะได้รับถึงสององค์นะคะ นี่ค่ะเป็นเหรียญโล่นะคะท่าน อขออภัยด้วยค่ะเป็นเหรียญอาร์มนะคะ ของหลวงปู่ดูค่ะ เหรียญอาร์มนะคะเหรียญอาร์มมาพร้อมเลี่ยมของท่านเหรียญอาร์มพระพรหมนะคะแล้วก็เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดวันนี้นะคะเป็นคู่ของหลวงปู่แพ้วของท่าน รายการนี้นะคะเป็นคู่ของหลวงปู่แพ้วนะคะ หลวงปู่แพ้วปะวโรนะคะ รายการนี้นะคะ เนื้อทองแดงของท่านต่อโค้ดหมายเลขโค้ดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ เป็นรุ่นใบขี้เหล็กนะคะ มาพร้อมเหรียญอายุยืนนะคะ หลวงปู่แพ้วปะวโรค่ะ คู่นี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ วัดรางมั่นนะคะท่าน จังหวัดนครปฐมและวัดกำแพงแสนนะคะ จังหวัดนครปฐมเช่นกันค่ะ คู่นี้นะคะหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้น้องท่านไม่มีแล้วนะคะ ถัดมาค่ะมันที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดวันนี้น้องท่านขอเปิดแบ่งปันให้กับคุณท่านคู่เลยนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นพระปิดตานะท่านของหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะสององค์แบบนี้ของท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ด้านหลังมีรอยจานยันอักขระค่ะ ขอแบ่งปันคู่นี้ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้าวันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่หมุนหรือเปล่านะคะท่าน พระปิดตารายการนี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบวันนี้ค่ะท่านเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะท่านเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะคะ คุณท่านดูนิ้วมือนิ้วเท้านะคะ จัมโบ้รุ่นที่สองใต้ฐานฝังตะกรุดไว้หนึ่งดอกค่ะ ได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ เนื้อปิ้นนะคะท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะท่าน ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดวันนี้นะคะ บูชาคู่ของท่าน เป็นพระผงของขวัญนะคะ หรือหลวงพ่อสดนะคะ เทพมุนีนะคะท่าน คู่นี้นะคะได้รับถึงสององค์ค่ะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทของท่าน นี่ค่ะ หลวงพ่อสดนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันแล้วท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองวันนี้นะคะ ขอเปิดแบ่งปันนะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นตะกรุดค่ะ เป็นลูกสะกดตะกรุดของหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าทั้งสองลูกเลยนะคะ มีรอยจานถักลวดนะคะท่าน ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ สวยมากๆค่ะ รอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ คู่นี้วันนี้พิเศษให้เลยนะคะ คู่นี้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ หมายเลขยี่สิบสามนะคะ คู่นี้แบ่งปันให้เลยนะคะที่ห้าร้อยบาทเช่นกันค่ะ เป็นคู่ของหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงของท่าน เหรียญมาพร้อมเลี่ยมนะคะ แล้วก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ สององค์แบบนี้นะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ แบ่งปันให้กับคุณท่านที่อยู่รับชมช่องปัญญากันนะคะ ท้ายคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ คู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยเหรียญนะคะ เหรียญพระธาตุพนมนะคะท่าน เนื้อทองแดงรมดำนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าค่ะ และเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ คู่นี้นะคะ ขอแบ่งปันค่ะท่าน คู่นี้ที่ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ลาผลพูนทวีนะคะ ครูบาเจ้าเกษมเขมโกสำนักสุสานไตรรักษ์ค่ะ และในงานพระราชพิธีสมโภชพระบรมสาริกาธาตุนะคะ คู่นี้นะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านของท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปค่ะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ หนูจะได้ส่งคลิปให้กับคุณท่านชมในไลน์นะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณท่าน ไม่ควรพลาดนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดกันค่ะคุณท่าน พระบ้านดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ได้ของดีไปครอบครองแน่นอนค่ะคุณท่าน ปิดแล้วปิดเลยนะท่านมีเพียงอย่างละหนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นไม่ควรพลาดค่ะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะท่าน สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ